ข้อ 8 นะครับ ข้อนี้ขอแก้ไขโจทย์นิดนึงนะ ตรงนี้เป็น x ดอกจัน y นะครับ ตรงนี้ก็เป็นดอกจันเหมือนกัน เรื่องนี้เป็นเรื่องของ operation นะครับ นั่นคือ x เนี่ย operation หรือกระทำกับ y จะได้ว่า 5x ลบ y ลบ 5 ดังนั้นนะครับ ข้างล่างเนี่ยเขาบอกว่าจงหา 5 ดอกจัน 5 นะครับ แล้วก็ดอกจันกับลบ 5 ทำในวงเล็บก่อนเหมือนเดิมนะครับ นะถ้ามีวงเล็บทำในวงเล็บก่อน 5 ดอกจัน 5 เนี่ยก็จะเท่ากับ 5 x คือตัวหน้าถูกไหมครับ นั่นคือเอา 5 คูณ 5 ลบด้วยตัวหลังก็คือ 5 แล้วก็ลบด้วย 5 ไม่งงนะ 5 5 25 ครับ ลบ 5 ลบ 5 เหลือ 15 ก็จะได้ว่า 15 นะ จากตรงนี้นะครับ มาตรงนี้ จะได้ 15 ดอกจันกับลบ 5 เท่ากับเท่าไหร่ครับ เอา 5 คูณด้วยตัวหน้าลบตัวหลัง แล้วก็ลบ 5 5 คูณ 15 ได้ 75 นะครับ ตรงนี้ลบเจอลบกลายเป็นบวก บวก 5 ลบ 5 บวก 5 ลบ 5 เนี่ยหายไปก็จะเหลือ 75 นั่นเอง ข้อ 8 ตอบ 3